สนับสนุนรายการโดย
เมื่อช่วงสายวันนี้นะครับมีตัวแทนของลูกจ้างในร้านดารุมะนะครับได้เดินทางไปที่สำนักงานประกันสังคมในเขตพื้นที่ที่สำนักงานใหญ่เขาตั้งอยู่เนี่ยนะครับปรากฏว่าหลายๆคนก็สะท้อนผ่านทีมข่าวของเรามาบอกว่าคือตกงานแบบไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เนื้อรู้ตัวและยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับชีวิตต่อยังดีที่กระทรวงแรงงานได้เปิดช่องทางให้ได้มารับเรื่องและจะได้มีเงินเยียวยาเป็นเบื้องต้นแต่หลักๆก็ไม่มีใครอยากจะตกงานเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของลูกจ้างร้านบางท่านนะฮะเชิญครับ
อาชีพอะไรคะที่เซียสาขาเซีย
เป็นเชฟค่ะ
อืม ค่ะแล้ววันนี้เนี่ยมาทำอะไร
ก็เขาให้มารวมตัวกันเรียกร้องสิทธิ์อะค่ะ ที่ว่าเราทำงานไปแล้วเราไม่ได้เงินเดือนค่ะ
ตรงนี้กังวลใจหรือมีความรู้สึกยังไงบ้าง
กังวลใจมากค่ะ เพราะว่าสิ้นเดือนเราก็ภาระเยอะอะค่ะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงอะไร ค่ะ
เรารู้ตัวเมื่อไหร่คะว่าเราจะไม่ได้เงินเดือน
รู้ตัวเมื่อ ตั้งแต่วันที่ 17 ค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าร้านปิด แล้วก็ดูข่าว
อืม
เขาก็บอกว่าเจ้าของหนีไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตกใจไหมพี่
มากค่ะ ช็อกเลยค่ะ
อืม อืม แล้วภาระที่ว่าจะต้องจ่ายหลังจากเงินเดือนออกนี่ต้องไปทำอะไรบ้างคะ
ก็ค่าเช่าห้อง
อืม
แล้วก็มีหนี้สินบางส่วนที่เราจะต้องรับผิดชอบอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม แล้ววันนี้เรามาที่นี่เราต้องการให้ประกันสังคมช่วยเหลือในด้านไหนบ้าง
ก็น่าจะเป็นเงินเยียวยาค่ะ ที่เรามีสิทธิ์ที่เราจะต้องได้อะค่ะ
อืม
แต่ว่าเรื่องเงินเดือนนี้ ก็ยังไม่ทราบอะไรอะค่ะ เพราะว่าเราเป็นพนักงานผู้น้อยอะค่ะ
อืม อืม ตรงนี้เราคาดหวังอะไรบ้างคะ
ก็ไม่คาดหวังอะไรมากอะค่ะ ก็แบบว่า คือได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็อยากมีงานทำใหม่ด้วย
อืม อืม
เพราะว่าเราต้อง เดินต่ออะค่ะ
อืม ตรงนี้อยากให้หน่วยงานรัฐได้ช่วยเหลืออะไรบ้างคะถ้าอยากให้พูด
ก็หางานให้
อืม
แค่นั้นนะคะ
อืม
แล้วก็บริษัทเราก็มีแบบพวกน้องๆต่างชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ย อย่างเราคนไทยอ่ะ
อืม อืม
เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกนู่นนี่นั่น แต่น้องต่างชาติอะค่ะ เขาไม่ได้อะไรเลยอะแล้ว
อืม อืม
ที่เขาส่งเงิน เกี่ยวกับพวกทำเอกสาร เข้างานนะคะเขาก็ส่งไปได้แค่เดือน2เดือน
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยน้องเขาก็แบบ เหมือนเคว้งไปเลยอะค่ะ
อืม ตรงนี้เราอยากจะพูดอะไรไหมคะสมมติเจ้าของดูอยู่หรืออะไรอย่างนี้อยากจะบอกอะไร
ก็หวังอยากให้กลับมา
อืม
ค่ะเราจะได้มีงานทำแค่นั้นค่ะ
อืม ส่วนตัวนี้ยังโกรธไหมคะหรือว่าอะไรไหม
ไม่โกรธอะค่ะเขาอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวของเขาอะค่ะ
อืม อืม
ครับนั่นก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะครับในรูปแบบของพนักงานในร้านเป็นเชฟนะครับก็มาวันนี้รวมๆประมาณ71 คนซึ่งอยู่ในฐานของระบบประกันสังคมนะครับก็มาที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครในพื้นที่ 9 นะฮะที่สำนักงานใหญ่เขาตั้งอยู่สำนักงานใหญ่เนี่ยเขาตั้งอยู่ที่แถวแถวรามอินทรานะฮะโครงการดิแจ๊สนะฮะรามอินทรา นี่นะครับ มีทั้ง ผู้จัดการร้านนะฮะพนักงานลูกจ้าง นะครับหนักเลยตอนนี้คือไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะว่าเงินเดือนก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะไปติดตามประเด็นเรื่องของความช่วยเหลือในส่วนของลูกจ้างเนี่ยนะครับวันนี้เราไปพูดคุยกับท่านปลัดกระทรวงแรงงานนะครับท่านบุญชอบสุทธมนัสวงศ์นะครับตอนนี้สายท่านพร้อมท่านปลัดครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณดอนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับตอนนี้อยู่ในสตูของเรามีผู้บริโภคจากดารุมะด้วยนะฮะมาร่วมพูดคุยกันแต่ว่าในมิติของผู้บริโภคแล้วก็การได้เรื่องของคดีเนี่ยก็กับทนายความเราได้พูดคุยกันไปแล้วเมื่อเช้าเราไปติดตามกับทางพนักงานของร้านนะครับซึ่งถูกเลิกจ้างแบบฟ้าผ่าเลยทีเดียวหลายคนยังตั้งหลักกันไม่ถูกว่าจะทำยังไงต่อไปแนวทางกระทรวงแรงงานของเราจะไปช่วยเหลือลูกจ้างเหล่านี้ยังไงได้บ้างครับท่านปลัดครับ
ครับก็คงแบ่งออกเป็นกลุ่มๆนะครับสิ่งแรกในส่วนของสำนักงานประกันสังคมนะครับกรณีของลูกจ้างที่ได้ทำประกันสังคมไปแล้วที่ว่ามีทั้งหมด71รายเนี่ยนะครับ
ครับ
เบื้องต้นเองเนี่ยคนเหล่านี้ก็จะได้รับการช่วยเหลือจากกองทุนว่างงานนะครับ 50% ของค่าจ้างนะครับเป็นเวลา180วัน อันนี้ก็จะเป็นสิ่งแรกแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยแต่ถ้าเขาตรวจสอบได้ว่าเขาเป็นลูกจ้างนะครับซึ่งได้มีการจ่ายค่าจ้างมีหลักฐานการจ่ายค่าจ้างแล้วก็ตรวจสอบได้เนี่ยแล้วมีอายุการทำงานมากกว่า6เดือนเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นผู้ประกันตนเช่นเดียวกัน ก็สามารถจะยื่นคำร้องได้ที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่นะครับเพื่อที่จะขอรับเงินชดเชยในเรื่องของกองทุนว่างงานได้อันนี้เป็นเรื่องแรกในส่วนของสำนักงานประกันสังคมนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยในส่วนของ กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเนี่ยซึ่งตรงนี้เองเราก็มีกฎหมายคุ้มครองแรงงานอยู่ครับกรณีลูกจ้างเนี่ยที่เขาปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นการจ้างปกติแล้วก็มีการเลิกจ้างเนี่ยก็จะต้องมีการจ่ายค่าชดเชยที่เลิกจ้างนะครับรวมทั้งจะต้องมีในเรื่องของค่าจ้างค้างจ่าย รวมทั้งสินจ้างต่างๆแทนการบอกจ่ายล่วงหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ปกติเขาจะได้รับแต่เนื่องจากว่าขณะนี้ถ้าเคสกรณีนี้เกิดขึ้นเนี่ยคือนายจ้างเขาหนีไปแล้ว
ครับ ผู้บริหารหนีครับ ครับ
ใช่ครับก็ตอนนี้เองเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย พนักงานเองก็สามารถที่จะมาร้องที่กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานสำนักงานพื้นที่นะครับเพื่อที่จะเขียนคำร้องคร.7 เพื่อที่จะให้เจ้าพนักงานเนี่ยตรวจสอบแล้วเสร็จแล้วอย่างตรงนี้เบื้องต้นเรามีกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง นะครับก็สามารถที่จะจ่ายได้แต่ว่าสัดส่วนการจ่ายเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ระยะเวลาของการเป็นลูกจ้างครับ
ตัวเมื่อสักครู่ที่พูดถึงนอกเหนือจาก71คนถ้ากรณีเป็นแรงงานต่างด้าวด้วยล่ะเห็นบอกว่ามีต่างชาติด้วยเนี่ยอันนี้เข้าหลักเกณฑ์ที่เขาจะได้เงินในส่วนที่จะเรียกร้องไหมฮะ
ในส่วนของประกันสังคมเองเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นต่างด้าวต้องแบ่งอีกนะฮะถ้ากรณีต่างด้าวที่ถูกต้องเนี่ยเมื่อเขาได้เป็นลูกจ้างโดยถูกต้องเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์เช่นเดียวกับคนไทยทุกประการ เพียงแต่ว่าถ้ากรณีของต่างด้าวที่ไม่มีบัตรอะไรเลยเนี่ยอันเนี้ย ยังคงไม่สามารถจะช่วยได้เพราะเนื่องจากว่าเขายังเข้าเมืองโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายฮะต้องแยกตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของสิทธิไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพรบคุ้มครองแรงงานก็ตามหรือว่าพรบประกันสังคมก็ตามเนี่ยก็จะได้ตามสิทธิที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ
ครับ ในส่วนของ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
ครับ
ครับเชิญเลยครับท่านปลัดเชิญครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยในส่วนกระทรวงแรงงานเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องเบื้องต้นในการเยียวยาแก้ไขปัญหากรณีของคนที่ว่างงานทั้งจากการเลิกจ้างปกติหรือกรณีที่เกิดขึ้นนี้ก็ตามนะครับอีกส่วนหนึ่งกระทรวงแรงงานเองเนี่ยเราก็มีหน้าที่หางานให้กับคนทำงานนะครับเบื้องต้น ในเรื่องนี้เนื่องจากว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ทางรัฐบาลให้ความสำคัญแล้วก็เล็งเห็นความเดือดร้อนประชาชนท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ย ได้สั่งการนะครับรวมทั้งท่านรองนายกท่านพลเอกประวิตรนะครับสั่งการมาที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับให้กระทรวงแรงงานเนี่ยทุกส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรมจัดการจัดหางานเนี่ยฮะติดต่อประสานงานหาตำแหน่งงานที่ว่างเนี่ยให้เตรียมให้กับเขาแล้วก็บังเอิญโชคดีนะบังเอิญท่านโฆษกกระทรวงนะท่านเทียนรัตน์นะครับก็ได้ประสานกับทางเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นทางเซ็นทรัลเรสตอรองซึ่งขณะนี้เซ็นทรัลเองเนี่ยก็มีตำแหน่งว่างงานในส่วนของผู้บริหารผู้จัดการร้านผู้ช่วยผู้จัดการร้านผู้จัดการร้านฝึกหัดหรือ supervisor เนี่ยอันนี้ถึงมีถึง59อัตรานะครับขณะที่มีพนักงานปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นแคชเชียร์พนักงานครัวพนักงานบริการพนักงานทำความสะอาด
อืมครับ
อันนี้ประมาณ208อัตรา
ครับ
อันนี้เราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากภาคเอกชนก็คือตัวเซ็นทรัลเรสตอรองเองนะครับ
ครับ
นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของไทยเบฟเองก็ตามนะครับหรือว่าในส่วนของกลุ่มไมเนอร์ซึ่งเขาก็จะมีร้านอาหารเนี่ยในกรุงเทพและปริมณฑลอยู่จำนวนมาก ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้ากรณีของ น้องๆเองเนี่ยที่ว่างงานจากกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถติดต่อกับเจ้าที่จัดหางานเนี่ย
อืม
แล้วเราพร้อมที่จะประสานแล้วก็หางานที่ใหม่ให้ครับอันนี้เป็นเรื่องที่อีกส่วนหนึ่งที่กระทรวงแรงงานในด้านของกรมการจัดหางานดำเนินการให้
ครับ ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งเองเนี่ยเราก็มีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งจริงๆแล้วกรมนี้ก็จะเป็นการเตรียมคนในการที่จะเข้าสู่ระบบงานนะครับถ้าน้องๆเองเนี่ยต้องการที่จะมีทักษะอาชีพใหม่เนี่ยต้องการจะฝึกงานฝึกอาชีพในเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถจะประสานกับทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้นะครับ
ครับ
หน่วยงานเหล่านี้ในส่วนของกระทรวงแรงงานเนี่ยเรายินดีที่จะช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆของน้องๆที่ได้รับผลกระทบจากครั้งนี้ครับ
ครับ ครับได้ครับครับเอาละครับครบถ้วนจริงๆนะฮะขอบคุณท่านปลัดนะครับที่
ครับ
ได้ร่วมพูดคุยกันครับขอบคุณนะครับครับผม
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับท่านปลัดบุญชอบนะครับก็ถือว่าส่วนงานราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็เข้าไปดูแต่เอาละถึงแม้มันจะเป็นปลายทางนะจุดเริ่มต้นมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วส่วนงานราชการที่เขาพอที่จะเข้าไปดูไปเยียวยาหางานแล้วก็จ่ายเงินชดเชยก็ว่ากันไปนะครับวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องที่
ครับผม
เมื่อสักครู่ทนายรัชพลบอกว่าวันนี้ หน่วยงานราชการเนี่ย
ครับ
ควรจะต้องมามอนิเตอร์ดูร้านอาหาร
อา
ที่มี
โพรโมชัน
ลักษณะหรือว่าคนที่อยากจะทำแผนการตลาด
อา
ในลักษณะแบบนี้เนี่ย
ครับผม
คุณเปามองว่าอย่างไง
ก็
แต่ผู้บริโภคก็อยากจะได้ของถูกนะ
อา
อยากจะทานอยากได้ของถูกแต่วันนี้มันก็มีบวกกับความเสี่ยงด้วยเหมือนกัน
ครับผม ผมมองว่า ควรจะเป็น ควรจะออกมาในฐานะลูกค้าบ้างจะได้ดูว่า เขา ขายอะไร
อ่า
ขาย ถูกเกินไปไหม
อืม
อย่ารอให้ประชาชน ไปแจ้งอย่างเดียว
ครับ
ก็คือไปใช้บริการเลยไป เราทำงานก็จริงแต่ว่างๆเราก็ไปทานของเขาบ้างก็ได้ไป
อืม
ซื้อ สินค้าของเขาบ้างก็ได้ แล้วก็เจ้าหน้าที่อะครับก็จะ
อืม ครับ
เป็นการทำงานเชิงรุก ก็คือ
คือพูดง่ายว่าดูมอนิเตอร์ดูหน่อยหน่วยงานรัฐสมมติสคบนะสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับซึ่งมีหน้าที่ในการที่จะกำกับดูแลแล้วก็ดูในเรื่องของผู้บริโภคแล้วก็ผู้ประกอบการไม่ให้เอาเปรียบไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันเนี่ยนะฮะแต่ปัญหาคือว่าวันนี้มันก็จะมีร้านลักษณะต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมากมายไปหมดเต็มไปหมดคือจะรู้ก็คือผู้บริโภคอย่างสาย <laughs> บุฟเฟ่เนี่ยก็จะรู้แหละสายบุฟเฟ่ก็จะรู้กันเพราะว่าในกลุ่ม
มอนิเตอร์ อา ครับผม อา ครับผม ใช่ ใช่ อา
Facebook เนี่ยก็จะส่งกันมีร้านนี้นะมีโปรโมชั่นแบบนี้นะมีแบบนี้นะซื้อหรือยังหรืออะไรต่างๆถ้ามามอนิเตอร์เชิงรุกเหมือนที่ลูกค้าเขามอนิเตอร์หน่วยงานรัฐก็มอนิเตอร์ด้วยหน่อยว่าข้อเท็จจริงมันเป็นไปได้ไหมต้นทุนมันได้ไหมขนาดนี้ได้ไหมหรือว่าเป็นในลักษณะของการระดมเงินซื้อล่วงหน้าผ่าน
ครับผม ใช่ ใช่ครับ อา อาใช่
voucher
ครับผม
แล้วก็หอบเงินหนี
อา
เพื่อไม่ให้เกิดบทเรียนแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาละ แล้วแนวทางของเราวันนี้กับกลุ่มผู้เสียหายที่ยังอยู่ในกลุ่มไลน์กันมีการสื่อสารมีการบอกกล่าวกันยังไงบ้างครับ
ก็ ผมก็คอยอำนวยความสะดวกให้สมาชิกอะนะฮะไป
ครับ
เวลาไปแจ้งความก็แจ้งเขาว่าต้องเอาอะไรไปบ้าง ไปที่ไหน
แล้วต้องเอาอะไรไปบ้างฮะ
โอ้ยาวเหยียดเลยฮะ
ฮะ
ต้องไปดูในห้องเลยมันจะมีห้องที่ห้อง Line ที่บก.ปคบ.อยู่ในห้อง Line ด้วย
อ๋อ
ท่านจะ
คือตำรวจก็อยู่ในนี้แหละคือพูดง่ายๆ
อยู่ในนี้ โอ้ยอยู่เพียบเลยครับ 2-3 คน
ครับ
คอยช่วยเหลือประชาชนอยู่ในห้อง Line เดี๋ยวนี้ตำรวจก็ทำงานเชิงรุกแล้ว
ตำรวจขยับแล้ว
ใช่
ฮะ
ดีฮะแล้วก็
คือโดยหลักก็คือว่าถ้าผมเดาเนี่ยนะโอเคละการซื้อใช่ไหมครับเรามีการโอนเรามีสลิปเงินโอนนะครับอันนี้ก็เก็บสลิปไว้วันที่เราโอนนะครับแล้วก็มีไอ้
ใช่ครับ ครับ
voucher ที่เราเป็นออนไลน์เนี่ยนะก็แคปเก็บไว้ว่าชื่อเราระบุนี่กี่คนยังไงกี่ใบนะครับมูลค่าความเสียหายเท่าไหร่
ครับผม กี่ใบ ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็นอกนั้นก็เป็นข้อมูลส่วนตัวของเราบัตรประชาชนอะไรต่างๆที่ต้องใช้
ใช่ครับ
นะครับก็จะประมาณนี้
ใช่ครับ
นะครับรวบรวมให้ได้มากที่สุดยิ่งมากก็จะเป็นต่างกรรมต่างวาระกับผู้เสียหายเอาผิดผู้เสียหายได้มากขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่เพิ่มกระทง ใช่ครับแล้วก็ เป็นการแบบ เป็นตัวอย่างให้ ผู้ที่อยากกระทำผิดอื่นๆไม่กล้าทำ ครับผม
คือเห็นเคสแบบนี้แล้วระวังนะก็แหลมเก็บเขาก็เห็นแล้ว
เห็นแล้วแต่ว่า เขายัง ดวงดี ที่
<laughs>
คดีนี้เนี่ยครับ
ครับ
กูรูเยอะมากผมก็คนหนึ่งเป็นกูรูแต่ว่าอยู่เงียบๆคนอื่นเหมือนกันหลังจากเป็นข่าวใหญ่ปุ๊บ กูรูต่างๆออกมาโพสต์เพียบเลย
เช่นอะไรบ้าง ที่เราเจอครับ
ว่าโมเดลธุรกิจเนี้ยไปไม่รอดหรอกแต่มาโพสต์หลังจาก
มันเกิดเหตุแล้ว
เกิดเหตุแล้วไม่มีประโยชน์ฮะ
แล้วทำไมถึงไม่มาแนะนำมาบอกกันตั้งแต่เริ่มใช่ไหม
มันเป็น
ระวังนะอันนี้มันใช่ไม่ใช่ในกลุ่มใช่ไหม
กูรู แต่กูอยู่เฉยๆ <laughs> ไม่เดินไปบอกเจ้าหน้าที่หน่อย
<laughs> เก่งว่า คือพูดง่ายว่าเหมือนซื้อเหมือนหวยออกแล้วเราบอกว่าโอ้โหนี่ฝันมาเลยเลขตัวนี้ใช่แน่นอนพูดแบบนี้จะมีประโยชน์อะไรใช่ไหม
เออ ใช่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  ใช่ครับ อยากให้กูรูหลายๆท่านเป็น
คอมเมนต์ผมเชื่อว่าแสดงความคิดเห็นในช่องทางเรา Facebook กับ YouTube เดี๋ยวคงบอกว่าก็ทำไงได้อยากได้ของถูกเองอะทำไง
<laughs>
<laughs> ซ้ำเติมกันแบบนี้
ไม่มัน ถ้าก็จริงฮะอยากได้ของถูกแต่ว่า เราก็ต้อง
เป็นสิทธิผู้บริโภค
เราก็
เป็นสิทธิของผู้บริโภคนะ
เรา ใช่ครับเราตั้ง ความเสี่ยงไว้แค่ เท่าที่เราไหว ซื้อ5ใบก็ เต็มที่เราก็คิดว่าถ้า5ใบนี้โดนเราไม่เจ็บตัวมากอย่าไปซื้อทีละ10 20ใบว่าเพราะคูปองมันมีอายุ6เดือน
ครับ
ควรอย่าไปซื้อเพื่อจะกินทุกเดือนเพราะว่าถ้ามันขายบ่อยเราศึกษาร้านค้าด้วยถ้ามันขายบ่อย เดือนหน้าเราค่อยซื้อใหม่ก็ได้เดือนหน้าเราค่อยซื้อใหม่ทีละนิดทีละใบ2ใบก็ได้ ถ้าวันหน้ามีโปรโมชั่นขึ้นมาอีกนะอย่าซื้อตุนไว้เผื่อใช้ปีหน้าและอีก
ครับ ครับ
เรื่องที่คล้ายๆกันนะฮะ
ครับ
กับอันนี้ก็คือจะเป็นพวก voucher ที่พักต่าง
อันนี้น่าสนใจ
ๆไปพักคอนโดอย่างเงี้ย
ครับ
ไปพักโรงแรม
แต่มันก็ไม่โกงนี่มันก็ไม่โกงหรอกก็ยังมีอยู่นี่
พูลวิลล่าเป็นพันนะฮะ ก็ยังมีคนไปพักได้แต่พอไปพักได้แล้วมันจะไปพักได้แค่ช่วงแรกๆแหละ ช่วงที่ แชร์ลูกโซ่ทุกอย่างมันจะ ดีสุดตอนช่วงโปรโมชั่น
อือฮึ
แล้วพอตุนไว้แบบซื้อปีนี้จะไปใช้ปีหน้า
ครับ
พอปีนี้เห็นคนใช้ได้ก็ซื้อตุนไว้โอ้โหปีหน้าเรากูจะไปเที่ยว
วางแผนแล้วฉันละอ่าฮะ ที่สุด
ที่สุดก็
ป๊อกเลย
ไม่ทันครับไม่
ฮะ
voucher ก็กลายเป็นแค่เศษกระดาษ
ทีมข่าวส่งข่าวนี้มาผมขออนุญาตอ่านให้คุณเปาและก็ท่านผู้ชมฟังเนี่ยนะฮะอาจจะเจ็บปวดหัวใจนิดนึงนะครับ มีรายงานข่าวว่าพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยอมรับว่านายเมธาชลิงสุขหรือว่าบอนนี่เนี่ยนะ
ครับ
หนีออกไปต่างประเทศแล้วอันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่
แฟนเพจนะครับ Facebook ชื่อ God of War V2 ขุดภาพบอนนี่มักจะใช้ชีวิตหรูๆกับแฟนหนุ่มเป็นประจำมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นปกติเจ้าหน้าที่ก็เลยสันนิษฐานว่าแฟนหนุ่มจะอยู่เมืองไทยหรือว่าไปต่างประเทศด้วยกันหรือไม่ และที่สำคัญนะครับการหาเงินอะไรต่างๆนานาเนี่ยมักจะไปใช้ชีวิตที่ฟุ่มเฟือยหรูหรากับ
ครับผม
แฟนหนุ่มเป็นประจำ
ก็ เขาก็มีเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็มีโอ้
ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ว่าหอบเงินพวกเราไปแล้วเอาไปเปไปปนเปื้อผู้ชาย
ครับก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเลยฮะแล้วก็
ไปปนเปื้อแฟน เอาเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
เขามี connection แล้วก็เพื่อนฝูงเยอะอยู่ ไฮโซก็มาซื้อแฟรนไชส์กับเขาไป6สาขาก็มี
อืม อืม
แล้วก็ เพื่อนสนิททุกคนของเขาตอนนี้ควรมาให้ปากคำผมยังรู้เลยว่าแบบผู้จัดการบางคนยังไป นั่งดิ้งนั่งอะไรกับเขา
ออกตัวช่วยเขาใช่ไหมฮะ
ก็
อืม
ถ้าสนิทจริงๆเราเคยรู้อะไรที่พอจะช่วยผู้เสียหายได้ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจให้หมดครับทุกคน
อืม ครับ
เพื่อนเขาต่อให้ไม่ใช่เป็นผู้เสียหายนะต่อให้คุณเป็นแค่เพื่อนของนายบอนนี่เนี่ย
ครับอืม
ครับผม
ครับเอาสุดท้ายก่อนหมดเวลาทิ้งท้ายกันเนี่ยฮะอยากให้คุณเปาได้ฝากอะไรถึง ท่านผู้ชมนะที่เป็นคอสายบุฟเฟ่หรือแม้แต่เป็นผู้เสียหายนะครับจะได้ปฏิบัติตัวหรือว่าจะได้เข้าสู่กระบวนการกับทางคุณเปาได้มากขึ้นเชิญเลยครับ
ก็ เวลา เราเจอสินค้า ที่ค่อนข้างจะถูกเป็นพิเศษนะฮะก็ สอบถามสมาชิกในกลุ่มก่อนว่าร้านเนี้ย เปิดมานานหรือยังมีที่อยู่บริษัทอยู่ที่ไหน แล้วก็ อย่าให้ซ้ำรอยฮะแหลมเกตมันเป็นเบอร์1ละดารุมะเป็นเบอร์2อย่าให้มีเบอร์3นะ เพราะ มันต้องมีแน่นอนสักวันเราต้องศึกษาก่อนว่าร้านค้าที่เรากินอยู่เนี่ย น่าเชื่อถือแค่ไหนเจ้าของเป็นใคร ถ้าผมรู้แต่แรกนะครับว่าเจ้าของไม่ใช่ คนมีเงินเป็นแค่นายบอนนี่ที่ Google ไปไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยเมธาชลิงสุขถ้าคุณ Google ไป เจอน้อยกว่า10บทความคุณอย่าไปกิน เป็นแค่คนไม่ดังมันอาจจะไม่อร่อย ก็เตือนไว้ฮะก็ใช้ Google ค้นหาข้อมูลก่อนจะ สนใจอะไรเป็นพิเศษฮะ
ครับ ครับนั่นแหละฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในการที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมเชื่อแน่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องด้วยความมูลค่าสินค้า voucher ค่อนข้างที่จะราคาถูกเข้าถึงได้ง่ายโอกาสที่คนจะมาซื้อได้เยอะเงินตอนแรกเงินไม่เยอะมันก็ยังพอไม่ได้มีความรู้สึกอะไรแต่พออยู่ดีๆเงินมากองกันเต็มหน้าตักเต็มบัญชีอยู่คนมันก็คิดอะไรยังไงได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญอย่างที่คุณเปาได้เล่าถึงนะครับพี่น้องประชาชนใครที่เป็นผู้เสียหายก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจใกล้บ้านหรือสะดวกมาที่บก.ปคบ.นะฮะที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็สามารถจะมาได้เจ้าหน้าที่เขาก็จะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเขาอยากให้ผู้เสียหายมากันเยอะๆนะครับเจ้าของแฟรนไชส์ก็มากันเยอะๆวันนี้เลิกคิดจะกลับมาประกอบธุรกิจแล้วฮะหอบเงินหนีไปหมดแล้วนะครับด้วยความห่วงใยจริงๆเอาละฮะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของเป็นปากเป็นเสียงประจำวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วครับผมพร้อมด้วยคุณเปานะแขกร่วมรายการขอลาไปก่อนพรุ่งนี้
ครับ ครับ
15 นาฬิกามาพบกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ